สวัสดีค่ะ นักเรียนนักศึกษาระดับชั้น ปวช ปีที่หนึ่งนะคะ คาบนี้ก็จะเป็นวิชาพิมพ์ไทยเบื้องต้นนะคะ ในส่วนของวันนี้เราจะมาเรียนต่อในส่วนของหนังสือประทับตรานะคะ หนังสือประทับตราคือหนังสือที่ใช้ประทับตราแทนการลงชื่อของหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไปนะคะ โดยให้หัวหน้าส่วนราชการระดับกองหรือว่าผู้ที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไปเป็นผู้รับผิดชอบลงชื่อย่อกำกับตราประทับหนังสือนะคะ ให้ใช้ได้ทั้งระหว่างส่วนราชการกับส่วน ราชการกับบุคคลภายนอกนะคะ เฉพาะกรณีที่ไม่ใช่เรื่องสำคัญเท่านั้นนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบบฟอร์มหนังสือประทับตรานะคะ ในส่วนของการตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ ให้เราตั้งกั้นซ้ายหรือว่ากั้นหน้าสามเซนนะคะ แล้วก็กั้นหลังหรือว่ากั้นขวาสองเซนติเมตรนะคะ ขอบบนนะคะ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ขอบล่างสองเซนติเมตรนะคะอ่ะเราจะใช้ในส่วนของตัวตัวคุดนะคะ ขนาดสูงสามเซนวางตรงกึ่งกลางของหน้ากระดาษนะคะ ตัวคุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของชั้นความลับถ้ามีก็ให้เราใส่สีแดงนะคะ ชั้นความลับก็คือลับลับลับมากลับที่สุด หรือว่าชั้นความเร็วก็คือเร็วเร็วมากเร็วที่สุดนะคะอ่าในส่วนของที่ให้เรา พิมพ์ไว้ที่ระยะชิดซ้ายนะคะ ก็ตัวอักษรไทยสารบัญขนาด สิบหก พอยต์นะคะ ถึงใครก็เขียนนะคะ เวลาพิมพ์ให้เรา เคาะสองทีนะคะ ก่อนที่เราจะพิมพ์รายละเอียดนะคะ อ่าในส่วนของถึง กับย่อย่อหน้าหรือว่าข้อความนะคะ ให้เรากดสอง enter นะคะ ระยะห่างก็คือสอง enter นะคะ ในส่วนของย่อหน้าเราก็จะมี สาม ย่อหน้านะคะ ย่อหน้าแรกก็จะย่อประมาณ สองจุดห้า เซนนะคะ อันแรกก็จะเป็นในส่วนของภาคเหตุนะคะ สาเหตุที่เราเขียนจดหมายนะคะ ย่อหน้าที่สองก็คือความประสงค์นะคะ เราเขียนจดหมายนี้เพื่อจุดประสงค์อะไรนะคะ แล้วอันสุดท้ายก็คือภาคสรุปนะคะ และในส่วนของ ชื่อนามสกุลนะคะ ให้เราพิมพ์ไว้ประมาณกดลงมาสี่ enter นะคะอ่าเราก็พิมพ์ ชื่อ แล้วก็ที่อยู่ตำแหน่งนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็ลงวันที่ด้วยนะคะ ในส่วนของ ในส่วนของตราประทับนะคะ ให้เราใช้ เส้นผ่านศูนย์กลางวงนอกนะคะ วงนอกประมาณ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็วงในใช้อยู่ที่ สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ อ่าอันนี้ก็จะต้องมีตราประทับระดับกรมขึ้นไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ที่อยู่นะคะ ให้เรากดลงมาสี่ Enter นะคะ แล้วก็เขียนรายละเอียดในส่วนของงานที่เรา พิมพ์นะคะ งานอะไรพิมพ์หนังสือไปนะคะ รายละเอียดเบอร์โทรโทรสารให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบหนังสือประทับตรานะคะ แบบที่สามนะคะ อ่ะในส่วนของวันนี้จดหมายหนังสือประทับตราก็จะมีเนื้อหาแค่นี้นะคะอ่ะเราเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ